สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในเกม SURVIVAL Z ค่ะ เป็นเกมยิงซอมบี้นะคะ วันนี้มาต่อกันที่ part สองแล้วนะ เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าซอมบี้จะโหดขึ้นกว่าเดิมเท่าไหนค่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราวางเยลลี่ เริ่มเลย มาพี่พร้อมแล้วซอมบี้ ผีผู้หญิงยิงไกลมากนะคะ ต้องคอยหลบเพราะว่าไม่มีป้อมเราต้องหลบเองเลย โอเคป้อมมาแล้วค่ะ เริ่มกันเลย ค่ะมาเยอะๆได้เลย พี่มีป้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินวนป้อมเอานะคะ เพราะว่าให้ซอมบี้มาใกล้ตัวเนี่ย โอกาสเจ็บตัวค่อนข้างเยอะ วางป้อมไว้เลย วางดักเอาไว้ วางเพื่อบน <laughs> มาเลยพี่ซอมบี้มา ถ้าเกิดว่ามีป้อมผีผู้หญิงก็จะยิงป้อมเห็นไหม เราก็จะไม่เจ็บตัว โอเค ชิวๆ โอ้ยพี่ถังเงิน โอ้ยยิงได้เหรียญเดียว โอเค เดี๋ยวเราเลือกเพิ่มค่าการโจมตี ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ด่านต่อไปกันเลย
Oh.
โอเค เริ่มที่การตั้งป้อมกันเลย เริ่มเลยจ้ะ ซอมบี้มาได้เลย มีพี่น้ำแข็งด้วยนะ ถ้าเราโดน damage เขาเราจะเจ็บตัวแล้วก็จะช้าด้วยนะคะ ถ้าเราโดนน้ำแข็งอะโอเค ผ่านไปอย่างง่ายดาย เดี๋ยวเราตั้งดักทางตรงนี้เลย แต่พี่ผีมาอีกฝั่งนึง นี่ไงมาแล้ว โอเค โอ้ยมาเยอะด้วย เราตั้งถูกทางแล้ว ไม่เปลืองแรงเลยเห็นไหม แต่ว่าต้องเดาให้ถูกนะคะว่าซอมบี้จะมาทางไหนบ้าง วางไปเลย มาเลย มาเลย โอเค ผ่านไปอย่างง่ายดาย ค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มการจู่โจมแบบ critical นะคะ อันนี้เขาน่าจะบังคับให้เราเล่นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า เรามาเล่นซาร่ากันค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเกาะให้นางหน่อย ค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มแถบเลือดกันหน่อยดีกว่า ต่อไปเลย Let's go จ้า ตั้งป้อมจ้ะ ซอมบี้มาจากทางนู้น มาเยอะๆได้เลย ขอโหดๆกว่านี้ ขอโหดๆกว่านี้ ตั้งป้อมปืนก่อนครับ จะได้สู้ง่าย ทุ่นแรงได้เยอะค่ะ มา มาเยอะๆค่ะ โอ้ยพี่ถังเงิน เนี่ยชอบมาตอนเราซอมบี้เยอะๆอ่ะ แล้วเราก็ยิงไม่ทันเห็นไหม ยิงได้เหรียญเดียวอีกแล้ว ค่ะไปต่อกันเลยเดี๋ยววางถังน้ำมัน ไปเลย โอ้ย ซอมบี้ตายตัวเดียวเพราะถังน้ำมันเนี่ยไม่คุ้มเลยนะ ต้องวางดักทางเหมือนเดิมนะ สงสัย มาค่ะ ยิงยิง ตายให้หมดเลย พี่ถังเงินมาแล้ว คราวนี้เขามารอเลยนะ โอเค แจ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มพลังโจมตีเนาะ ไปต่อกันเลย ไปเลย ยาวไป ยาวไป เริ่มด้วยเยลลี่ยาพิษ ยาพิษมันเป็นสีชมพูน่ารักมากเลยอะ ถือว่าวางได้ถูกที่นะ ซอมบี้เข้าพอดี เลือดเหลือสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ ต่อไปต่อเรื่อยๆเลย ตั้งป้อม ตั้งป้อม ต่อไป มาเข้ามาเยอะๆได้เลย พี่ขอโหดๆ พี่ขอโหดๆเลยครับ โหด แต่เลือดเหลือสิบห้า ซาร่าถามก่อน ถามหนูก่อนว่าหนูพร้อมไหม หนูเลือดเหลือสิบห้าแล้ว โอเค ต้องยิงให้มันตายเร็วๆนะผีผู้หญิงอ่ะ เลือดเหลือสิบห้าอยู่ด้วย โอเค ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ โอ๊ยโอ๊ยเกือบโดน ค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มเลือดกันหน่อยดีกว่า จากที่สู้มาเยอะเหลือสิบห้าแล้ว เพิ่มขึ้นนิดนึง โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ ลุยต่อ ลุยต่อ โอเค มา วางถังน้ำมันดักทางดีกว่าคราวนี้ เหลือเลือดแค่นี้นะคะ ก็เลยเล่น safe safe หน่อย แต่ซอมบี้มาอีกทางหนึ่ง จ้า โอเค ได้อยู่ ได้ใช้กับดักอยู่ โอ้ย ช้าเลย ช้าเลย อย่ายิงโดนเขานะ ยังได้อยู่ ยังเลือดยังไม่ลดนะคะ วางดักทาง เพื่อความมั่นคงของชีวิตตอนนี้ มาเลย มาเลย เลือดยังไม่ลดนะ ถือว่ายังโอเคอยู่ค่ะ บอกแล้วว่าขอโหดๆกว่านี้ <laughs> วางถังน้ำมันดักทางไว้ก่อนนะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะเลือดเหลือน้อยด้วย โอเค เห็นไหม คุ้มค่ะ คุ้มค่ะ เย้ จบไปอย่างสวยงาม เดี๋ยวเราเพิ่ม critical หน่อยนิดนึง ไปต่อแล้วนะ มา วางดักทางเหมือนเดิม อีกทางนึง เริ่มเลย เนี่ย คุ้มค่า คุ้มค่า โอ้ย Shopee มาอะไรตอนนี้ โอเค ไปต่อกันเลย ปิดทางไว้เลย ปิดไว้ให้หมด <laughs> ต่อไปเลยจ้า อย่าตีพี่ป้อมปืนแล้วนะ โอ้ยพี่ป้อมปืนเลือดจะหมดแล้ว เออพี่ป้อมปืนตายแล้วจ้า ถือว่าเลือดยังไม่ลดเลยนะคะ คุ้มค่า เดี๋ยววางป้อมปืนไว้ไกลเลย อ่ะ เริ่ม ไปวางอีกป้อมนึง มา ปิดทางผีไว้เลย พี่ถังเงิน มาตอนนี้จะยิงพี่ให้ล้ม โอเค มาครับ ผมยังได้อยู่เลือดผมยังไม่ลดเลย เพิ่มพลังในการโจมตีหน่อยดีกว่า ไปต่อแล้วนะ ค่ะ อันนี้เขาให้เราอัปเดต skill นะคะ โอเค เราจะเลือกเพิ่มโอกาสในการโจมตีแบบ critical นะคะ ค่ะ สำหรับด่านนะคะของ Survivor Z นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะอัดแล้วก็ลงเป็นบางส่วนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็เล่นมาพอสมควรแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย